ค่ะเจอกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวใน EP นี้ก็มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของการสร้างหน้าเพจย่อยนะคะ ก็ต่อจากเมื่อกี้นะคะที่เราได้สร้างหน้าเพจหลักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มหน้าย่อยนะคะ ในส่วนของหน้าย่อยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ ไปที่ 3 จุดค่ะ แล้วก็มาที่คำว่าเพิ่มหน้าย่อยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของผลงานเราจะใช้เป็นปีการศึกษานะคะ เราก็ใส่เป็น 256 นะคะ 2564 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีหน้าย่อยนะคะออกมาตรงนี้นะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือถ้าเราทำเป็นบล็อกไว้นะคะ ตรงนี้ มันจะเป็นหน้าย่อยมาให้ตรงนี้นะคะ หลักการก็จะคล้ายๆทุกหน้าเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เป็นตัวหนังสือ เราก็ไปใส่ตัวแบนเนอร์ตรงนี้ให้เป็นปีการศึกษาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ เราจะทำซ้ำนะคะ ก็หลักการเดิมนะคะ ก็กลายเป็นปีการศึกษา 2565 นะคะ ทีนี้เราก็ไล่ปีไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเราสามารถ ขยับได้นะคะ ก็คือตัวเพจตรงนี้เราสามารถให้มันเป็นหน้าย่อยของผลงานก็ได้นะคะ หรือเราจะแยกออกมาเป็นหน้า เพจปกติก็ได้อย่างนี้นะคะ เราใช้การโยกเอานะคะ ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ในส่วนของหน้าย่อยนะคะ ก็จะแก้ไขเหมือนหน้าปกติเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณครูเลยว่าจะออกแบบเป็นในส่วนไหนนะคะภาพกิจกรรมนะคะของผลการเรียนนะคะ หรือผลงานนักเรียนก็ ขึ้นอยู่กับการออกแบบเลยนะคะ ว่าจะใส่เป็นรูปภาพกิจกรรมนะคะ เป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ เป็นชิ้นงานของเด็กๆนะคะ เป็นผลงานในแต่ละสัปดาห์ หรือเป็นผลงานในแต่ละหน่วยนะคะ สามารถนำมาจัดวางได้นะคะ เป็นภาพกิจกรรม เป็น แผนภูมินะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูได้เลยนะคะ แผนภูมินี่ก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ใช้วิธีการนะคะ ไปแชร์มานะคะจาก Google Drive เหมือนเดิมนะคะ หลักการก็เป็นเบื้องต้นในการเชื่อมโยงจาก Google ของเรานะคะ วิธีการก็คือพยายามให้สร้าง Drive ขึ้นมานะคะ เป็นชิ้นงานของเรานะคะ มันจะเก็บง่ายนะคะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ใช้ชื่อว่าเป็นผลงานนะคะ ใช้คำว่าเป็นผลงานนะคะ ผลงาน Kru-onnz ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนว่าเป็น WPA ก็ได้นะคะ มันก็จะง่ายขึ้นในการเชื่อมโยงนะคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็ ในนี้เราก็สามารถนำงานต่างๆมาวางได้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บชิ้นงานนะคะ แล้วก็ผลงานต่างๆให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ คุณครูก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้นะคะ อันนี้ก็ซื้อเพิ่มนะคะ พื้นที่ในการจัดเก็บของ Google นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สิทธิ์แบบไหนนะคะ ถ้าใช้ แบบปกตินะคะเขาจะให้มาแค่ 15 จิกนะคะ แต่ถ้าอันนี้ควรซื้อเพิ่มนะคะเป็นรายเดือนนะคะ 100 จิก หรือคุณครูคนไหนอาจจะใช้เป็น Google เพื่อการศึกษานะคะ อันนี้ก็จะใช้ฟรีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูได้เลยนะคะ มันก็จะเชื่อมลิงก์มาหาตรงนี้นะคะ ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็คงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ตัวยึดตำแหน่งนะคะ YouTube นะคะ ปรับใช้ได้ค่ะ แผนที่นะคะอาจจะเชื่อมโยงนะคะตำแหน่งสถานที่เพื่อให้กรรมการเข้ามาเยี่ยมเรานะคะ ก็อาจจะเป็นโรงเรียนบ้าน หนองหอแรด ค้นเลยนะคะ นี่เราก็เลือกได้เลยนะคะ เขาก็จะให้แผนที่มาเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น แผนที่ปักหมุดให้นะคะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะยังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ เราจะนำไปใช้เลยนะคะ ก็สามารถดัดแปลงนะคะนำไปใช้ได้นะคะ ก็มีโหมดที่เราจะใช้งานได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับเรานะคะ ในการลากวางนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากใดๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบเว็บไซต์แบบเบื้องต้นง่ายๆ ให้คุณครูได้นำลองไปใช้ดูนะคะ ติดขัดประการใดนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะคะ ถ้าสามารถแนะนำได้ก็จะแนะนำให้นะคะ แล้วก็ฝากให้คุณครูไปออกแบบนะคะ ในส่วนของแท็บเมนูตรงนี้นะคะ หน้าหลักหน้าเพจนะคะ แยกออกมาเป็นหัวข้อย่อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูจะนำเสนอได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ คุณครูสามารถดัดแปลงนะคะ แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ไปเรียนรู้ตัวอย่างจากคุณครูท่านอื่นๆก็ได้นะคะนำมาปรับใช้กับเว็บไซต์ของเราได้นะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมเผยแพร่นะคะ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลใดๆนะคะ จะได้นำลิงก์นะคะที่ เสร็จแล้วนะคะ เวลานำลิงก์ไปแชร์นะคะ ให้คลิกที่ปุ่ม Home นะคะ แล้วก็ไปที่ตัวลูกโซ่นะคะ แล้วนำลิงก์ตัวนี้นะคะไปแชร์นะคะ ถ้าคุณครูคลิกที่ด้านที่1นะคะ แล้วก็ก๊อปวางนะคะก๊อปลิงก์ไป มันจะเชื่อมลิงก์หน้าด้านที่1ไปนะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้ไปอยู่หน้าแรกนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เขามาที่หน้าแรกของเรานะคะ แล้วก็ ค่อยๆดูรายละเอียดในหน้าของเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็อย่าลืมนะคะ เวลาแชร์ลิงก์ให้มาที่หน้าแรกนะคะ มันจะมีคำว่า Home นะคะ ตรงนี้ นะคะ ก็คัดลอกลิงก์ไปนะคะ แล้วก็นำไปเผยแพร่ได้นะคะ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ หากติดขัดประการใดคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ